สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับหมอกอล์ฟครับ
แล้วก็น้องยุ้ยนะคะ
ในรายการคุณหมอสตอรี่นะครับ
คุณหมอสตอรี่นะคะ
บ่ายสองวันอาทิตย์อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับอุทกภัยเนี่ยนะครับ แทบจะมาเขาเรียกได้ว่าแทบจะทุกภาคของประเทศเลยนะครับ
ใช่แล้ว ทุกภาคเลยนะคะ
ทางรายการคุณหมอสตอรี่เนี่ยครับก็ขอส่งกำลังใจนะครับ ให้กับผู้ประสบภัยทุกท่านด้วยครับ
ใช่ค่ะ ทางทีมงานของเราแล้วก็คุณหมอสตอรี่นะคะ ก็ขอแสดงความห่วงใยไปถึงทุกท่านเลยนะคะ ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
ใช่ครับ
ยังไงแล้ววิกฤตก็ต้องผ่านไปนะคะ
แน่นอนวันนี้ก็มี
แล้วก็วันนี้พี่หมอก็มีกรดีๆมาฝากด้วยค่ะ
ครับ อ่ะก่อนนะครับนะครับ ขอส่งใจไปให้ทุกพื้นที่น้ำท่วมปรี่เข้ามาไม่ขาดสาย พายุพัดบ้านนาล่มเรือนทลาย ถนนทุกสายถูกตัดขาดพรากจากกัน ถึงตอนนี้ทุกอย่างยังไม่คลี่กำลังใจมากล้นปี่มหาศาล เปลี่ยนความทุกข์แสนวิกฤตให้เบิกบาน สุขสำราญจะผ่านมาตั้งตารอนะครับ
โอ้โห เพราะมากๆเลยนะคะ
อยากให้ทุกคนนะครับให้ความทุกข์เนี่ยสอนให้ทุกคนได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับอยากให้ความทุกข์สอนให้ทุกคนเนี่ยได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับแล้วไม่นานพอมีความสุขผ่านมาพวกเราก็จะได้สุขสำราญกันอีกที
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งอีกไม่นานแน่นอนครับ
ค่ะ จะเห็นกันได้เลยนะคะ คุณผู้ชมว่าเกิดปัญหาอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ จากคนข้างบ้านเนี่ยไม่เคยพูดกันเลย พอน้ำท่วมทีเนี่ย เอ๊ะ พี่หมอ
จ๋า
หาอะไรอยู่อะคะ
ก็หาสคริปต์สิจ๊ะสงสัยช่วงนี้จะอายุมากจนอัลไซเมอร์แล้วจนหาสคริปต์ไม่เจอแล้วอ่ะ
โอ้โห จะแกล้งดีไหมเนี่ย ก็ฝากยุ้ยไว้เมื่อกี้ไงคะโอ้โห
เอา เราก็ไม่บอกนะ
ก็บอกนี่แล้วไงแหม
แม่ <laughs> สงสัยสงสัยช่วงนี้พี่คิดว่าพี่ความจำไม่ค่อยดีแน่เลยเพราะว่าอายุมากแล้ว
อืม ไม่ไม่ใช่อัลไซเมอร์ ไม่ใช่ความจำไม่ค่อยดีหรอกค่ะยุ้ยว่าน่าจะเป็นของเรื่องอายุมาก
อืม
แล้วก็สายตายาวมากกว่านะคุณผู้ชมนะ
จะพูดกันสักขนาดนี้นี่หลอกหลอกว่ากันสักขนาดนี้ด่าว่าแก่เลยง่ายกว่าไหมจ๊ะ
<laughs> แหมพูดเล่น
เออเออ
ว่าแต่ว่าพูดถึงเรื่องสายตาแล้วเนี่ยมาคุยกันถึงเรื่องต้อดีไหมคะพี่หมอ
ครับ
เอ๊ะว่าแต่ว่า
เออพูดถึงเรื่องโรคต้อเนี่ยนะครับมันก็เป็นได้หลายเรื่องเลยนะครับเอ่อต้ออะไรดีใช่ไหมจะพูดถึงต้ออะไรดีใช่ป่ะ
อืม ใช่พี่หมอเอาเอาต้อเนื้อหรือต้อลมดีอะคะ
อืมมีดวงตามาเป็นโมเดลอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
ให้สองโรคเลยเพราะว่าการรักษาเนี่ยคล้ายๆกัน
โอ้โห <laughs> ใจดีมากเลยนะคะ
อ่า
วันนี้จะคุยถึงเรื่องต้อกันใช่ไหมคะพี่หมอ
ใช่
แล้ววันนี้จะมีวิธีป้องกันมาฝากด้วยค่ะ
เราจะดูซิว่า ป้องกันต้อยังไงนะครับหรือว่า
อืม
อาหารอาหารที่ช่วยป้องกันไม่ให้เป็นโรคต้อด้วยนะครับ
อืมดีจังเลยนะคะ แล้วก็ที่มีมาฝากอีกนะคะ คุณผู้ชม วันนี้จะมีโชว์ดีๆ ดนตรีเพราะๆนะคะ
อ่า
มาบำรุงสายตาให้คุณผู้ชมได้เป็นอาหารตากันด้วยค่ะ
แน่นอนครับแต่ว่าจะเป็นใครต้องอดใจไว้ก่อนและที่สำคัญครับแขกรับเชิญนะครับที่จะมาในช่วงรับแขกครับเธอเป็นสาวเสียงทรงพลังนะครับที่แบบว่าใครๆก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อื เจ้าแม่เลยเหรอพูดซะน่ากลัวเจ้าแม่หวยเจ้าแม่
อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าแม่หวย ไม่ใช่เจ้าแม่การเมืองไม่ต้องน่ากลัวขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเธอเป็นเจ้าแม่เกมโชว์นะครับ
เออค่ะ อืม
และเช่นเคยนะครับ ใครที่อยากโฟนอินกับทางรายการเรานะครับพลาดไม่ได้เตรียมจองสายไว้เลยนะครับ
ค่ะ
มีรางวัลที่น่ารักน่ารักส่งถึงคุณผู้ชมเหมือนเดิม
ค่ะโทรมาที่เบอร์ศูนย์สองนะคะสามสามแปด สามแปดสามเจ็ดถึงเก้านะคะ
ครับ ช่วงนี้พักเบรกสักครู่ครับ
ค่ะ
ลองถูกมาเยอะแล้วเนี่ยนะครับ เบื่อหรือยัง
เบื่อมากเลยค่ะพี่หมอลองมาหมดทุกวิธีละทั้งฉีดกลูต้าฉีดวิตามิน
อืม อืม
ไม่เห็นผิวจะใสขึ้นเลยแย่ลงยิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นนี่ไม่ต้องลองแล้วจ้ะ นี่ครับ ใช้ดีสกินดีกว่า
ดีสกินดีอย่างไรคะพี่หมอ
ดีสกินเป็นเซรั่มนวัตกรรมใหม่ครับ ที่รวมทั้งเรื่องของสารกระชับรูขุมขน ลบรอยเหี่ยวย่น
อืม
ต้านจุดด่างดำนะครับ ต้านอนุมูลอิสระนะครับ แล้วก็ป้องกันการเกิดสิวนะครับ รวมไปถึงมีสารบำรุงผิวรวมในหนึ่งเดียวเลยนะจ๊ะ
อุ้ยดีอย่างนี้มีหมอแนะนำอีกต่างหากผ่านอย.ด้วยขอเลยแล้วกันนะคะ
อืม ช่วงรับเคสสนับสนุนโดยละมุนรัก บริการถ่ายภาพเคลื่อนไหว งานแต่งงานในรูปแบบภาพยนตร์ ครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับกลับสู่ช่วงรับเคสนะครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมารู้กันนะคะคุณผู้ชมว่าคนแก่ๆเขาเนี่ยเป็นต้ออะไรกัน
พูดอย่างนี้นี่หมายถึงคนแถวนี้อะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะฮะ
อันนี้ก็ไม่ทราบรีบไปดูคลิปคำถามกันเลยค่ะ
ครับครับ มีคำถามถามมานะครับว่านะครับต้อเนื้อหรือต้อลมเนี่ยเกิดจากอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ ต้อเนื้อต้อลมเนี่ยนะครับน้องยุ้ยดูโครงสร้างของลูกตาเรา
อ่านี้ได้มาจากอาจารย์แซมวันนี้อาจารย์แซมไม่มาเอา
นี่อาจารย์ นะครับ สามบี Scientific นะครับก็เอื้อเฟื้อโมเดลลูกตาให้เราเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ อืม
โครงสร้างของลูกตาเรานะครับมีกระจกตานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนเนี้ยที่เราเห็นกันเป็นตาขาวเนี่ยแหละนะครับนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อนะครับ ผมไม่ได้ผ่าลึกไปจนถึงเรื่องของม่านตานะครับ เปิดได้แต่ว่า เราพูดถึงเรื่องของต้อเนื้อต้อลมก่อนนะครับ
อ่าค่ะ
ต้อเนื้อต้อลมเนี่ยเกิดจากการที่ตาของเราเนี่ยนะครับไม่ใช่คุณยายนะครับ
อืม คุณตา
ตาของเรานะครับโดนฝุ่นโดนลมโดนแสงแดดอะไรก็ตามไฟสปอตไลท์นะครับฝุ่นลมควันบุหืรี่ต่างๆเนี่ยครับมาประทะกับเรื่องของส่วนที่เป็นขาวๆตรงนี้
ค่ะ อ ม อืม ค่ะ
นะครับร่างกายเราเนี่ยนะครับพอเราไม่มีอะไรปกป้องนะครับดวงตาก็หาวิธีป้องกันตัวเองเหมือนกันด้วยการสร้างผนังขึ้นมา
อืม ค่ะ
ไอ้ผนังที่เราเห็นก็เลยเป็นเหมือนกับพังผืดยืดๆ
อืม
นะครับก็เลยทำให้ตาเรามองไม่สวย
อืม
ไม่ปิ๊งปางเท่าไหร่นะครับและยิ่งถ้าเกิดมันลามเข้ามาถึงตาดำเราก็อาจจะต้องโดนผ่าตัดหรือว่าลอกตาเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะบังการมองเห็นละ
ค่ะ อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเกิดจากอะไรก็คือพวกฝุ่นละออง
ค่ะ แสงไฟค่ะ
แสง ลมแดดทุกอย่างเลยที่มาประทะกับดวงตาโดยตรง
อืม ค่ะ
โดยที่ไม่มีอะไรป้องกันเอาไว้
อืมอย่างนี้เราก็เสี่ยงดิพี่หมอ
นะครับ เสี่ยงครับถ้าเกิดเราเจอแบบนี้บ่อยๆนะครับเราต้องป้องกันด้วยการสวมแว่นไม่ว่าจะแว่นสายตาแว่นกันแดดอะไรก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นแว่นที่ปกป้องเราไม่ให้ตาของเราเนี่ยเขาทนไม่ไหวแล้วสร้างผนังขึ้นมาเอง
อืม อืม
นะครับถามว่าคนที่ไปลอกตาแล้วนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ายังเจอสิ่งเดิมๆอยู่อีก
ค่ะ ใช่
ลามขึ้นได้อีกไหม
ก็เป็นได้อีกค่ะ
ลามขึ้นได้นะครับดังนั้นจะเคยได้ยินว่าบางคนเนี่ยลอกแล้วลอกอีกลอกแล้วลอกอีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่สนุกเลยกับการที่ต้องไปผ่าตัดนะครับดังนั้นนะครับก็ป้องกันตัวเองดวงตาตัวเองดีๆด้วยเรื่องของการใส่แว่นป้องกันหน่อยหนึ่งนะ
อืม ค่ะ อืม ไปดูคลิปคำถามที่สองกันเลยค่ะพี่หมอ
อ่าครับ
คุณหมอครับจำเป็นไหมครับว่าต้อต้องเกิดกับคนแก่ครับ
ต้อต้องเกิดกับคนแก่ไหมนะครับไหนๆน้องยุ้ยก็กระแนะกระแหนเต็มที่แล้วว่าพี่แก่นะครับแต่พี่ก็ยังไม่เป็นต้อ
อืม <laughs> ค่ะ แต่ก็เกิดได้ทุกวัย แต่ว่าที่เสี่ยงมากจะเป็นคนแก่
ใช่ เคยเห็นไหมครับเด็กทารกเนี่ยนะครับก็เคยเป็นต้อเหมือนกันนะครับต้อที่เป็นนี่คือเขาเรียกว่าต้อกระจก
ค่ะ ค่ะ อืม
ตานี่ขุ่นขาวเลยเป็นแบบอันนี้เขาเรียกว่าผิดปกติตั้งแต่กำเนิดเลยคือตอนเด็กๆไปรับเชื้อพวกหัด
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมหัดหัดเยอรมันนะครับที่แบบว่าคุณแม่ไม่ได้ป้องกันวัคซีนเอาไว้เกิดมาเป็นต้อได้เลยนะครับหรือืว่าคนที่ตากแดดมากๆพวกที่เป็นวัยรุ่นวัยกำลังทำงานก็ตามนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วทำนาตากแดดตากลมเยอะๆโดยที่ไม่ได้ป้องกันดวงตาก็เกิดต้อได้
ค่ะ อืม อ ม ค่ะ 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 แล้วก็พวกที่ใช้ผ้าขนหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยสะอาด
อืม
แบบว่าไม่ค่อยซักบ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ
ก็มีได้
พอเช็ดหน้าก็ฝุ่น
ใช่สาเหตุหนึ่งครับที่อย่างที่บอกก็คือฝุ่นลม
ค่ะ อืม
แดดต่างๆถ้าเราเก็บพวกนี้ค้างไว้เรื่อยๆตาก็ทนไม่ไหว
ค่ะ ใช
ถ้าไม่ขับออกมาก็ต้องสร้างผนังต้านขึ้นมาเพราะฉะนั้นตาต้อสามารถเกิดได้กับทุกวัยแต่ที่พบมากนะครับคือในวัยสูงอายุนะครับก็คือต้อหินต้อลมแล้วก็ต้อเนื้อนี่เองนะครับอ่าคำถามที่สองผ่านไปแล้วพบกับคำถามที่สามดีกว่า
่ อื ม ค่ะ อืม ไปดู ค่ะ อย่ารอช้าเลยนะคะ
ต้อเนื้อนี่ต้องป้องกันยังไงหรือว่าต้องผ่าตัดเท่านั้นครับ
ครับ ต้อเนื้อป้องกันยังไงหรือผ่าตัดป้องกันบอกไปแล้วนะครับ การป้องกันก็อย่างเช่นใส่แว่น
ค่ะ อืม
นะครับ หรือว่าใส่แว่นกันแดดแว่นสายตาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นมากจริงๆ
ค่ะ
ไม่ไหวมันเข้ามาที่ตาดำนี่ตาดำบริเวณนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ
เขาเรียกว่าลอกตาก็คือการผ่าตัดนั่นเองแต่ว่าเรามีเทคนิคดีๆนะครับ
อืม ค่ะ ใช่วันนี้มีเทคนิคมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ใช่มาเรื่องของการบำรุงดวงตานะครับ ผมมีข้อมูลจากหนังสือหนังสือพิมพ์
อืม
Post Today มาเล่าให้สู่กันฟังนะครับอย่างเทคนิคแรกในเรื่องของการบำรุงสายตานะครับก็บอกว่าให้ปรับช่องแอร์ให้ต่ำลงครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ช่องแอร์ในรถเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราขับรถอยู่แล้วแอร์มันจ่อตาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โอกาสที่ลมเย็นๆเข้าตานานๆแล้วเสี่ยงต่อต้อกระจกมีนะ
อืม
น้องยุ้ยนะ
แล้วเขาบอกว่าอย่าขี้เกียจเดินด้วยนะคะ คุณผู้ชมให้ขยันเดินใช่
เพราะว่าการเดินเนี่ยนะครับน้องยุ้ยอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยสี่ครั้งนะครับ
ค่ะ
เหมือนกับเป็นการออกกำลังกายนะครับทำให้ความดันในตาไม่สูงนะครับ
อืม ค่ะ
เทคนิคต่อไปก็คือตรวจวัดความดันเป็นประจำเพราะใครที่ความดันโลหิตสูงมักจะเกิดต้อหิน
อืมค่ะ ค่ะ
ได้ง่ายได้นะครับ
แล้วก็ทำความสะอาด ผ้าขนหนูอะไรอย่างที่น้องยุ้ยบอกไว้เบื้องต้นแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
เช็ดหน้าให้สะอาดล้างเครื่องสำอางมาสคาร่าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ไม่งั้นต้อฝุ่นเอ่อต้อต้อที่เกิดจากฝุ่นนะครับ
ค่ะ
ก็มีส่วนนะครับ
ค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดดวงตาทุกวันนะคะ ทุกคืนก่อนนอน ค่ะ
แล้วก็อย่าเพ่งมองสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป รู้ไหมน้องยุ้ยเพราะว่าการเพ่งมองเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้ามองอะไรนานเกิน สามสิบ นาทีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เสี่ยงต่อต้อกระจกเหมือนกัน
อ
เราใช้พลังงานใช้เซลล์เรตินาเราไปเยอะด้วยนะครับ
ืม ค่ะ
อีกอันนึงก็คือการรักษาความสะอาดของคอนแทคเลนส์
ใช่ค่ะ
ใครที่ใช้คอนแทคเลนส์นะครับ อย่าลืมแช่ทำความสะอาดด้วยน้ำยางเขาด้วย
อืม
นะครับ ตอบคำถามข้อที่สามไปแล้วนะครับ ก่อนจะพบกับโชว์ดีๆ ต้องข้อที่สี่ก่อนครับ
พี่หมอครับมีอาหารอะไรที่ป้องกันโรคต้อได้บ้างครับ
มาพูดถึงเรื่องอาหาร
มาพูดถึงเรื่องอาหารกันนะครับ
ค่ะ
อาหารที่ป้องกันโรคต้อนะครับ มีมากมายเลย แต่ว่าถ้าเราจะเอามาโชว์นี่นะครับ
ค่ะ
มันไม่หมด เพราะฉะนั้นเราแนะนำกว้างๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
อ่า ค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับ คืออาหารที่บำรุงสายตา
ค่ะ
คืออาหารที่มีวิตามิน เอ ครับ ก็อย่างเช่นผักสีเหลืองต่างๆนะครับฟักทองนะครับ
ใช่ ค่ะ
แครอทนะครับ รวมไปถึงส้ม แล้วก็อีกอันนึงก็คือผลไม้หรือผักในตระกูลเบอร์รี่
ค่ะในผลไม้ อ่า
นะครับ บลูเบอร์รี่นะครับ สตรอเบอรี่ พวกนี้ก็จะมีสารบำรุงสายตา
ค่ะ สตรอเบอรี่
มีอะไรอีกน้องยุ้ย
อ่า
อืม
เหมือนชื่อรายการเลยจำง่ายๆ
คุณหมอสตอรี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะ
อ่า
อันนี้
<laughs> แล้วก็โอเมก้าทรีโอเมก้าทรีนะคะ
โอเมก้าทรีนะครับ ก็จากปลานะครับ ก็ช่วยบำรุงสายตานะครับ หอมหัวแดงนะครับก็ต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ ผักใบเขียว
ป้องกันต้อหิน ผักใบเขียวนี่จะมีลูซีนซิแซนทีนนะครับลดความเสี่ยงต้อกระจก
อ่า ค่ะ
แล้วก็ป้องกันกระบอกตานะครับ
ค่ะ
ผัก
แล้วก็มีผักโขมด้วยนะพี่หมอ
ผักขมด้วย แล้วก็ผักสดๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่ห้ามทานเลยก็คืออาหารเค็ม
อืม
เพราะว่าทานเค็มปุ๊บความดันใน
ทำให้ความดันสูงใช่และทำให้ความดันในตาสูงด้วยนะคะ
ร่างกายเราก็ขึ้นความดันกระบอกตาก็ขึ้น ก็เป็นหินนะครับก็เป็นต้อหินไม่ใช่เป็นหินนะครับ
ค่ะ อ่า
ตอนนี้นะครับหลังจากที่ชมเรื่องของตาต้อไปเยอะแล้ว
ค่ะ
เรามีโชว์สวยๆ งามๆบำรุงสายตา
ใช่ให้ไปบำรุงคลายเครียดกันอ่า
เพลิดเพลินด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามี สอง วงเลยนะครับสองศิลปินมารับเชิญในรายการของเรานะครับ
ค่ะ
ศิลปินแรกนะครับ พี่เขาชื่อลูกเป็ดขี้เหร่
ค่ะ
จะมาในเพลงนะครับ บ้านของหัวใจ แล้วก็อีกวงหนึ่งนะครับชื่อวง
ค่ะ ชื่อวง อนันตานะคะ
อนัตตานะครับ
ค่ะซึ่ง
ก็จะมาในเพลงนะครับ Angels นะครับ ตอนนี้นะครับหมอกอล์ฟมอบเวทีให้กับลูกเป็ดขี้เหร่
ค่ะ